ก็ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงพอดีนะครับของ วันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เที่ยงตรงพอดีก็ อยากมาเล่า ประสบการณ์แปลกๆให้ฟังครับคือเมื่อคืนน่ะเท้าความก่อนเมื่อคืนน่ะ ผมมีโอกาสได้ไปเล่า เรื่องแปลกๆเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำใน ช่อง The Shock สิบสาม นะครับ ช่องของพี่ป๋องกับพลทองพับนะครับผมได้ไปเล่ากับป่าออสครับเล่าเป็นสายแรกใน ตอนช่วงสี่ทุ่มเวลาสี่ทุ่มนิดๆผมเล่าเป็นสายแรกครับ ผมใช้ชื่อเรื่องว่าปอบผีฟ้าคุณไสยสั่งตาย อ่าเล่าโดยผมเองครับเบสผูกโบฟาร์ม ผมอยากจะบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากและเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น สามสี่ ปีที่แล้วและก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ ผมเล่ายาก เล่ายากเรียบเรียงยากด้วย ทั้งๆที่ผมเนี่ยเล่ามาเป็นสิบเรื่องแล้ว เล่ากับช่อง The Shock เนี่ย เล่ามาเป็นสิบเรื่องแล้ว เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่เล่ายากที่สุดครับ ผู้เล่าเนี่ยเล่าให้ผมฟังมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาว ผมใช้วิธีอย่างนี้ครับ บันทึกเสียง อัดคลิปบันทึกเสียงไว้เนี่ย อ่าร้านข้าวต้ม อ่าหกธันวาสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่คือหกธันวาปีที่แล้วตอนสี่ทุ่มสามสิบห้าเนี่ยคลิปแรกอ่าคลิปเสียงแรกเลยเนี่ยผมจะอัดเนี่ยสิบสองคลิปในในเครื่องนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง
ให้มันไหลไป อ่าช่างชัยแนะนำว่า
เนี่ยลองฟังดู
ให้ให้โอเอา ซองดินเนี้ย ซองดินเนี้ย ไป โยนทิ้งกับแม่น้ำ
เนี่ยเกี่ยวกับซองดินก็ อยู่ในเรื่องนี่แหละครับเป็นซองดิน แปลกๆที่มันไม่น่ามาอยู่ในห้องนอนได้ครับมันก็มีคนเอามาไว้ เนี่ยผมจะอัดเป็นอย่างเงี้ยแล้วผมก็มาเปิดฟัง เปิดฟังแล้วก็ จำ เรียบเรียงเปิดฟังเรียบเรียงเนี่ยครับจำว่าเวลานี้ปีนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างแม้กระทั่งเนี่ยครับ เจ้าของเรื่องเนี่ยคิดว่าตัวเองเจอเรื่องแปลกๆช่วงที่เกิดเรื่อง เจ้าของเรื่องจดไว้ จดบันทึกไว้ เพื่อเหมือนว่าเตือนว่าช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขา เนี่ยแต่ตัวน้าสะใภ้ลูกของเขากลับไม่อยู่บ้าน อ่าไปเที่ยวเลือกที่จะไปเที่ยวทะเลถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติกันคือ เนี่ยท่อนเนี้ยเป็นท่อนที่เจ้าของเรื่องแต่งงานแต่ญาติกันเนี่ยกลับพาหลานไปเที่ยวทะเล เนี่ยมันมันก็จะ มีเนี่ย เขาให้มาด้วยสมุดเล่มเนี้ยลายมือเขานะไม่ใช่ลายมือผมนะไม่ใช่ลายมือผมนะ อันนี้ลายมือสมุดสมุดทั้งลายมือทั้งสมุดเนี่ยเจ้าของเรื่องเป็นคนให้มา แล้วเนี่ยคลิปต่างๆเนี่ยสิบสองคลิป แล้วก็อยู่ในเครื่องที่ผมใช้บันทึก อยู่ตอนเนี้ยอีกประมาณสามคลิป คือจะบอกว่าระหว่างเรียบเรียงเนี่ย ผมรู้สึกปวดหัวทุกครั้งเลย แล้วก็ อยู่ๆก็ง่วงอย่างเงี้ยครับก็มี จนช่วงหลังๆเนี่ยผมเองเนี่ยเป็น มีความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่แล้ว คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอะของใครของมันผมเองมีความเชื่อแบบนั้น ระหว่างเรียบเรียงเนี่ยปวดหัวมั่งง่วงนอนมั่งตนจนช่วงหลังเนี่ยผมต้องเอาเบี้ยแก้มาห้อยคอ เบี้ยแก้ที่ผมนับถือที่ผมคิดว่า อ่าเป็นสิ่งที่ผมยึดเหนี่ยวจิตใจมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วแหละ ก็ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกๆครับ นอกจากจะเรียบเรียงยากแล้วแล้วเมื่อคืนนะครับ หลังจากเล่าจบเนี่ย ผมหลับไปเนี่ยผมฝันถึง ผู้หญิงแก่คนหนึ่ง ซึ่งมันไม่ชัดเจนหรอกครับว่าเป็นใครแต่รูปทรง เงาต่างๆเนี่ยมันมองออกว่าเป็นผู้หญิงแก่ซึ่งผมก็ไม่รู้ครับว่าเป็นใครเหมือนมาปรากฏตัวอยู่ใน อยู่ในหมู่บ้านให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกี่ยวข้องไหมอันนี้ถ่ายทอดให้ฟังนะอาจจะคิดไปเองก็ได้หรืออาจจะไปเล่าแล้วกลับมาคิดมาก เล่ามากก็ฝันมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ลองไปฟังดูครับ ปอบผีฟ้าคุณไสยสั่งตายเล่าโดยผมเองครับเบสผูกโบฟาร์ม เล่าไว้ในช่อง อ่า The Shop สิบสามครับช่อง YouTube The Shop สิบสามนะครับไปฟังย้อนหลังก็ได้ครับพิมพ์คำว่าปอบผีฟ้าคุณไสยสั่งตายนะครับเบสผูกโบฟาร์มเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาก็ลองไปกดฟังดูมันเป็นเรื่องผมว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นเรื่องที่ยุคปัจจุบันมันยังเกิดขึ้นอยู่ครับ แล้วก็ ผมเล่าไว้นะครับเล่าไว้เมื่อคืนวันศุกร์ที่สิบสี่มีนาคมนะครับเล่าตอนสี่ทุ่มนะครับเล่าเป็นสายแรกเลยเล่ากับป้าออสนะครับก็อยากให้ไปฟังครับเพื่อ ใครมีเรื่องราวแปลกๆคล้ายๆกันก็จะได้มาแชร์กันบ้างนะครับมาแชร์กันได้หรือว่าส่งมาเล่าให้ผมฟังได้นะครับก็คลิปนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ